ทย์มาให้พวกเรา
อืม
ตามตามโจทย์เนี่ยคือมันมีโจทย์ผู้ชายคนหนึ่งเขียนมาบอกว่าอยากรู้จักกับผู้หญิงคนนี้จังเลย
อื
แล้วพอเราเห็นปุ๊บอุ้ยเขามาดูกันทั้งคู่แต่เขายังเหมือนยืนยืนห่างกันอยู่
ม อืม
เราก็เลยเหมือนอวยเล่นอวยเขาไปเรื่อยๆเล่นดนตรีเขาเขาก็ค่อยๆเข้ามาใกล้กันจนเขามีโอกาสได้รู้จักกัน
อ๋อ
กับบรรยากาศนี้จัดให้ครับเราจัดให้
จัดให้ว่าอย่างนั้น เราจัดให้เลยนะครับ
ถูกต้องครับ
ก็มาลัยไทยรัฐล่ะ
อะไรอย่างนั้นล่ะ ก็ก็คนที่มาเยือนก็ปิดตาดำอะไรอย่างเงี้ยอ่ามีคาดคาดไว้
ใช่ครับ ครับอยากได้อ่าผู้ชายสูงวัยหน่อย
อ่า
ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
อายุประมาณเท่านี้
ใช่นะครับแล้วก็นิสัยดี
อะไรอย่างงี้ครับ อย่าอย่าไปถึงตรงนั้นเลยครับ
ไม่ ไม่เจ้าชู้ไม่แต่ผมผมในรายละเอียดของเขาผมไม่เจ้าชู้ไม่ทุกอย่างนะปุ๊บถ้ามันมีผู้ชายดีขนาดนั้นเนี่ยเขาก็มีเจ้าของไปหมดแล้ว
อ๋อ อ่า ถูกต้องครับไม่เหลือรอดมาหรอกครับ
ถ้าถ้าถ้าสเปคเยอะขนาดนี้ผมหงุดหงิดทุกครั้งถ้าตาดำเนี่ย
มันจะหาได้ยังไงใช่ไหม
อยู่ดีๆก็มาระบายอารมณ์เดี๋ยวเขาไปตัดออก เขาไปตัดเขาไปตัดตรงนี้ออก
ส่วนตัว
อ๋อโอเคครับ
นะครับแล้วก็กลับมาที่ตรงนี้เรื่องราวก็
เอ็ม วี
แล้วก็อันนี้คือเป็นเป็นส่วนที่อยู่ที่แมกโนเลีย
อืม
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วก็ไป เป็นเรื่องราวที่เขาให้มา ช่วยช่วยให้หนุ่มสาวรักกัน
เหมือนสร้างความสุขอ่าครับ
อ่าสร้างความบันเทิง
ถูกต้องครับ
วงการบันเทิงแล้วหลังจากนั้นก็ย้ายไปที่คอนโด
ถูกต้องครับ
ครับ
อ่าใช่ครับ
ที่ไปถ่ายที่บอกเขาที่แล้วเขาบอกว่าได้ข้อมูลมาตั้งกล้องไว้ไหม
คอนโดแมกโนเลียอืม
ตั้งกล้องไว้แล้วให้ให้แยงหน้ายื่นหน้าเข้าไปร้อง
ครับ อ่าใช่ครับ
เป็นไงบ้าง
เป็นยังไง
ลำบากมากครับ
ครับก้าวก้าวหน้าทำงานแบบก้าวหน้าเออก้าวหน้าเออนะฮะนะฮะนะ
ก้าวหน้าและก้าวหลัง
ถึงท่อนใครก็ออกไปร้องพอร้องเสร็จ
เบียดเบียดเข้าไป
ใช่ครับ
ก็กลับเข้ามา
อืม
แล้วก็แกล้งกันอยู่ข้างหลังครับ
เออข้างหลังทำอะไรบ้างเวลาแกล้งกันเนี่ยทำอะไรกันบ้าง
แกล้ง
คือ
ดึง
กัน
คือขำที่ว่าประเด็นคนคนที่ไปร้องเนี่ยเขาก็ดูเขาก็ดูอินกับเพลงนะแต่พวกข้างหลังนี่อะไรเนี่ยแต่ละคน
กางเกง อืม ร้องหน้าที่
คุยอย่างคุยอย่างส้มคุยอย่างกล้วยกัน
เรา เราเราร้องเราร้องท่อนเราแล้ว
อ่า
เราไปเล่นดีกว่า
สบายแล้วสบายแล้วรอดตัว
เออ มีไหมที่แบบไม่ใช่ท่อนตัวเองแต่ยังแบบว่ายัง <laughs> ไม่ให้ใครเข้ามาจะยังร้องอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ร้องเลย ก็อย่างนั้นจะโดนผู้กำกับฟาดนะ
มีมีใครนะลองร้องอยู่แล้วตอนขี่จักรยานตัดหน้าไปเลยว่า
อ๋อมีมีผมมีผม ผมกำลังร้องอยู่แล้วต้นก็ขี่จักขี่จักรยานผ่าน
ไม่ให้ไม่ให้เข้ากล้อง
ผมว่าผมว่าผมเผลอเขาจะเอาออกนะเอาออกใน เอ็ม วี
ออกครับออก
มันดูแบบเออ
เพราะว่าตั้งแต่ตอนนั้นก็คือออกทุกรอบผมก็ทำทุกรอบ
อืมต้องต้องมองต้นตัดหน้าทุกรอบ
แล้วต้นก็ ต้นก็ตัดหน้าทุกรอบครับ
เออ แล้วแล้วแล้วตอนคือมันร้องสมมติร้องสองท่อน
อืม
ครึ่งท่อนแรกต้นยังไม่ตัดหน้าหน้าดูอินมากกับการร้องเพลงพอขึ้นท่อนหลังต้นต้นตัดหน้าปุ๊บหน้าจะ
เป็นผมนะผมถอดสักน็อตสักตัวหนึ่ง คว่ำมาคว่ำวางวางวาง
เคลี้ยงมัน เคลี้ยงมัน
เลย
แล้วลงหน้ากล้องเลย
ต้องรอดูครับต้องรอดู
เออเราติดตามและสุดท้าย
สนุกครับสนุกดีครับ
ครับ
อืม
ครับ
ผม
สยามสแควร์
ใช่ครับอร่อยดีครับ
อืม
ก็จะเป็นฉากที่เราไปฉากที่เราไปอยู่กับพี่แฟนคลับ
เอ้ย
อ่าถูกต้องครับ
อ่าแล้วก็ฉากแจกซีดีครับผม
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีน้องๆแฟนคลับบ้างเหรอเดี๋ยว
ก็จะ
พี่พี่
เราเราบรรดาแฟนคลับพี่ๆน้องๆแฟนคลับ
อ่า
มีครับมีครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่ๆแหละ
เออเออ ทำไมทำไม
มันแรงไปแล้วแหละ
เราสาม
เขาอุตส่าห์แก้ให้แล้ว
ยังจะย้ำอ่ะ
อีนี่ก็จะจะพูดแบบว่ามีน้องๆนี่เขาเปิดตลาดพาณิชย์พัน
ฮะ
เทคนิคอะไรอย่างนี้มาน้องๆเออ
ตลาดพาณิชย์
มานี่น้องๆมาด้วยแล้ว
ใช้คำแบบว่า
มีน้องๆที่เรียนก็มี
เออ
อ่ามีมีครับ
ก็ วันนั้นรู้สึกจะฝนตกด้วยครับ
แล้ว ใช่
ฝนตกแล้วแบบน้องก็มายืนรอตั้งแต่สามทุ่ม
ใช่ครับ ครับ
อืม
แล้วเราไปถึงเนี่ยห้าทุ่ม
ครับ
ก็ยังยืนยืนรออยู่
ครับเรียกได้ว่าอดทนกันมากวัน
อืม
ใช่
นั้น
แล้วพรุ่งนี้เขา
ลึกตกใจ
บางคนโดนไฟ
เขาต้องเรียนด้วยวันรุ่งขึ้นนะครับ
โดนรถไฟเหรอครับ
โดนโดน
โดนไฟไป จะพูดว่าโดนไฟไป
จะบอกว่าโดนป้ายไฟ
โดนไฟไปช็อต
อ๋อ
เออโดนไฟไป โดนป้ายไฟช็อตไปแล้ว
อะไรครับ อ๋อครับ
เออ
เพราะว่าฝนตก
อ่านี่เราเขารู้ด้วยนะคือกล้องอยู่ข้างหลังกล้องอยู่
ใช่ครับเป็น ใช่เราก็รู้ครับ
ใช่ใช่เขาบอกผมบอกแล้ว
ข้างหลังแล้วป้ายไฟอยู่อยู่ตรงนี้
อ่า
แล้วผมอยู่อยู่ด้านอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับของกล้องเขาก็หันกลับหลังเอา
อ่าครับ
เออ
เอารูปเอารูปชื่อขึ้น
เออแล้วก็เดินไปหาเป็น
อ่า
คือยังไงก็
ป้ายไฟเคลื่อนที่
ใช่
ต้องเห็นป้ายไฟนี้
คือยังไงยังไงป้ายไฟเนี่ยก็ต้องยกเข้าไปหากล้องอ่ะให้เห็นว่าเราเชียร์ใครเพราะไม่งั้นปกติเนี่ยป้ายไฟเนี่ยเรายกขึ้นมาไปข้างหน้าใช่ไหม
ใช่
อ่า
ฮะ
ยกขึ้นมาข้างหน้าเพื่อที่จะให้อ่าศิลปินเห็น
ได้เห็นว่าอยู่ตรงนี้
กล้องกล้องดันอยู่ด้านหลัง
อ่าคราวนี้ไม่เห็นนี่ถ้างั้น
อ่า
อ่ากลับหลังแล้วกัน
แบบเราต้องอย่างนี้อ่าศิลปินไปดูทีหลังละกัน
ครับ
ไปดูเยอะแล้วดิเออป้ายไฟนี่ต้องดูเออเออ อย่างนี้เออ
มีแบบวิ่ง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 อยู่แล้วแบบลื่นอะไรอย่างงี้มีไหม
น่ารักดีครับ ไม่มีครับ
ก็
โชคดีอ่ะที่ไม่ลื่น
ก็ก็ก็คนคนนี้ไม่ลื่นที่เขาอยู่ข้างบนกันไง
พี่ทีโดนอะไรนะ
อ๋อ
นะครับนี่ตอนที่กูเข้าไปเขาต้องระวังนะ
เออแฟนคลับ
ถูกครับ
อุ้ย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 แช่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 อันนี้ก็ถือไฟอยู่ข้างหลังเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแช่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 โอ้โอ้โอ้
เออไปเลย
เออดีนะต้องระวังกันนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ได้ภาพที่สมบูรณ์ออกมานะ
ถูกต้องครับ
อืม
ครับก็ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ให้พูดกันไปแล้วให้ทั้งต้นทั้งปั๊ม
พูดไปเยอะละ
กล่าวขอบคุณผ่านกล้องอะไรอย่างนี้สามคนนี้
อืม
อืม
บ้างเอาเริ่มพิธีก่อนเลยปั๊มขอบคุณสำหรับเหล่า
ได้ครับ
แฟนคลับ
บรรดาพี่ๆและน้องๆแฟนคลับที่ที่มาช่วยกันถ่ายวันนั้นเขาก็มาอยู่รอกันไงเออ
ใช่ครับ ถึงแม้จะเป็นฉากที่ไม่ยาวมากนะครับ แต่ก็พี่ๆทุกคนแถมยังฝนตกด้วยแต่ก็ยังมากันพร้อมหน้าพร้อมตา
อืม อืม
ครับ ถือว่าให้กำลังใจพวกเราที่มาถ่ายทำกันแต่เช้ามากเลยก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับผม
อืม ขอบคุณครับอ่า
ครับก็ออฟนะครับก็
พูดดีครับ
ยังครับ
ยัง
โดนตลอดเลยครับก็ขอขอบคุณแฟนคลับนะครับก็มีทั้งน้องๆมีทั้งพี่ๆฮะ
อืม
ทั้งแบบว่าพรุ่งนี้เนี่ยน้องต้องไปเรียนเนี่ยแล้วคุณแม่ก็มารอรับอืม
อืม
ถ้าเกิดว่าน้องพรุ่งนี้ไม่ไปเรียนเนี่ยแม่จะไปฟ้องอาจารย์นะว่ามาหาพี่ออฟ
ทำไมมันดู
เดี๋ยวเขามารอด่าแกหรือเปล่า
ซึ่ง ซึ่งขอบคุณน้องๆด้วยที่น้องๆเนี่ยไปเรียน
ข้างๆมีอาจารย์นี่แหละที่มากรีดอยู่
แล้วก็ ขอบคุณพี่ๆพี่ๆทุกคนด้วยครับที่ที่มาถึงแม้ว่ามันจะดึกด้วยแล้วก็มาออกนิดเดียวแต่ว่าผมว่าในในเพลงเนี่ยมันน่าจะออก
มาด้วยกัน
น่าจะเห็นน่ะ
นิดเดียว
อ่าน้ำจะ
ใช่เหรอ
น่าจะเห็นเลยเขาเขาไม่อยากให้เห็นบางทีเขาเขาก็ปิดกันอยู่
แค่ไหน
เออ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็นก็เป็นบรรยากาศอบอุ่น
ก็ ขอบคุณครับที่สละเวลามาครับขอบคุณ
ใช่ครับ
อ่าครับ ถึงตาอีกบ้าง
สุดยอดครับ
ยัง
เอาคืน
ไม่เอา
เอาคืน
ครับขอบใจครับ
อีกครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนั้นครับไม่ใช่แค่แฟนคลับของอีกอย่างเดียวแต่แฟนคลับทุกๆคนแหละเพราะว่าก็เห็นกันว่ารอกันเยอะมากนะครับเรามาถึงก็ค่อนข้างช้านะครับไหนจะเรื่องของฝนตกอีกเรื่องสุขภาพนะครับก็เป็นห่วงทุกคนเหมือนกันอยากให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับต้องก็โทษกันไม่ได้นอกจากต้องโทษพวกเราที่วันนั้นก็ช้ากันแต่ว่าก็ดีใจครับที่ได้เห็นทุกคน
เยอะมาก ครับ
รอกันแล้วก็สร้างความสุขให้กับบรรยากาศการถ่าย เอ็ม วี ในครั้งนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากครับ
อืม
ครับ
สำหรับแคทก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ
ไม่ใช่แล้วครับไม่มีครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเบรกดิอยากฟังอยากฟัง
อ๋อครับ
ต่อต่อต่อ
ดีนะที่เบรกนะเนี่ยโหร้ายนะเนี่ย ร้ายนะเนี่ยร้ายนะเนี่ยร้ายลึกนะเนี่ย
คือถ้าถ้าไม่เบรกมันก็จะตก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 
ก็จะดอกไปเองแล้วก็นั่งนิ่งๆเออ
ฉันอยากจะช่วยนะ ขอบคุณนี่บริฟานบริลาย ขอบคุณที่เอ้ยจริงๆได้เลย
ก็ขอบคุณอยู่แล้วตอนปิดท้าย
ใช่ ขอบคุณแถมแถมเข้าไปอีกนะฮะเอ้าก็คราวนี้มาโอ้โหเขาจะให้ถามต่อในเรื่องที่บอกว่า
ครับ
อีกเยอะ
ลอยกระทงลอยกระทงผ่านไปแล้ว
ยังอ๋อ
อืม
เอ่อเขาจะให้ถาม
อ๋อผ่านแล้วใช่วันนั้นพอดีวันนั้นพอดี
ผ่านแล้ว
เขาเขา
นี่
จำ
จะให้ถาม